สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นทีแชนแนลวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำ quest An Unnatural Omen อยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองไคฟงนะครับ ชุดใหม่มาอีกแล้ว รอบนี้เท่ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย ถ้าอยากเติมเงินซื้อชุด ซื้อแพ็คถูกกว่าเติมเอง ผมแนะนำร้านนี้เลย Elastic Shop เติมไว ปลอดภัยด้วยระบบ UID ไม่ต้องบอก password ร้านเขาจดทะเบียนมา 5 ปีแล้ว ไม่มี refund แน่นอน ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ชื่อแพ็คทักแชทคุยกับทีมงานได้ 24 ชั่วโมงเลยครับ เขารู้ทุกเรื่อง ไม่รู้เรียกมาช่วยตีบอสได้ไหมอะสนใจดูลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ เมื่อเราเข้าใกล้วิหารนี้ จะได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ จอมยุทธฝ่ายธรรมะอย่างเราก็ไม่อาจนิ่งดูดาย จึงรีบวิ่งเข้าไปดูทันที ที่นี่เราจะได้เจอศัตรูประเภทใหม่ โจรพวกนี้เป็นศิษย์ของสำนักเก้าดารา พวกมันสามารถกางอาณาเขตไม่ให้เราหนี และภายในนี้พวกมันจะโจมตีรุนแรงมาก และสามารถหายตัวได้ด้วย เป็นค่ายกลที่น่ากลัวยิ่งนัก เราต้องทำลายจานบินที่ลอยอยู่ข้างบนนั้น แล้วพวกมันจะโดนลมปราณย้อนกลับติดสตันกันหมด เมื่อกำจัดพวกโจรได้หมดแล้ว เราก็วิ่งขึ้นไปต่อครับ ในระหว่างนั้นเราจะได้ยินเสียงพวกโจรคุยกัน เหวยเซาเทียน เจ้าก็เก่งพอตัว สามารถยืนหยัดอยู่ได้ในขณะที่พรรคพวกของเจ้าโดนฆ่าสังหารไปหมดแล้ว แต่จะดึงดันไปใหญ่ อาจารย์ของเจ้ามันหนีไปแล้ว จงบอกความลับมาเสียเถิด แล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้า พอได้ยินคำว่าความลับเท่านั้นแหละ ผมหูผึ่งทันที รีบวิ่งขึ้นไปเลยครับ เจ้าหนู เจ้าเป็นใคร อย่ามายุ่งเรื่องนี้จะดีกว่าถ้าไม่อยากตาย ข้าไม่รู้ว่าความลับที่พวกเจ้าคาดคั้นจากเขาคืออะไร แต่หากมันเป็นสิ่งล้ำค่า มันก็ต้องเป็นของข้าอะไม่ใช่แค่เสียงในหัว เรามาเพื่อปกป้องผู้อ่อนแอครับ ท่านเหวยเซาเทียน ท่านปลอดภัยหรือเปล่า ข้าไม่เป็นอะไร แต่ท่านอาจารย์ยังอยู่ข้างล่างนั่น ท่านจอมยุทธจงสดับรหัสนี้ มังกรฟ้าหันหน้าสู่ตะวัน มังกรฟ้าหันหน้า แล้วเหวยเซาเทียนก็ล้มลงไป โชคดีที่เขายังไม่ตายครับ เขาแค่หมดสติ เราก็ทวนรหัสที่เราได้ยินมา มังกรฟ้าหันหน้าสู่ตะวัน วิธีแก้ปริศนาให้มาตรงแท่นหิน จากนั้นกดสำรวจ แล้วหมุนรูปปั้นมังกรให้หันหน้าไปที่ลำแสง กลไกก็จะทำงานครับ วิ่งไปเลย เมื่อลงมาถึงเราก็กดสำรวจตรงนี้ จะได้รูปเป็นคำบอกใบ้ ยันเต๋า8ทิศ และมีจดหมายเขียนไว้ ดาวครามวิบัติได้สร้างโศกนาฏกรรมเมื่อ 1,000 ปีก่อน พวกเราต้องเก็บงำรักษาความลับนี้เอาไว้ ตราบเท่าชีวิต เพื่อไม่ให้ยุทธจักรต้องเดือดเป็นไฟอีกครั้ง ดูเหมือนเราจะมาถูกทางแล้วครับ อะไรก็ไม่รู้แหละ แต่มันเป็นของดีแน่นอน ข้าไม่เสียใจเลยที่เดินทางมายังสุสานนี้ จากนั้นก็เดินมากดสำรวจแท่นตรงนี้ เราจะต้องหมุนอักษร2วงให้ตรงกับคำใบ้ แบบนี้ เดี๋ยวนะ จากคำใบ้ของพี่มันออกมาเป็นอันนี้ได้ยังไง แล้วกลไกก็ทำงาน ประตูข้างหลังเราเปิดออกแล้วครับ วิ่งไปกันเลย ตรงกลางห้องจะเจอคันโยก เมื่อกดปุ๊บ ลิฟต์ก็จะพาเราลงไปชั้นล่าง เริ่มตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ เราเจอกับพวกก้าวดาราอีกครั้ง และมีกล่องสมบัติด้วย ฝีมือขั้นเทพสู้ไปเก็บของไป เมื่อกำจัดศัตรูหมดและเก็บสมบัติแล้ว ก็กดคันโยกเพื่อลงชั้นต่อไป สรุปว่าชั้นนี้มีเอาไว้แก้เซ็งใช่ไหมเนี่ย มีกล่องสมบัติใบเดียว ตอนนี้ลงมาถึงชั้นล่างแล้วครับ เราเห็นประตูเปิดแง้มอยู่ แปลว่ามีคนมาก่อนหน้าเราแล้ว เข้าไปกันเลยครับ อย่าลืมกดจุดวาร์ปไว้ด้วยนะ มุ่งหน้าตรงเข้าประตูไปเลย โอ้ ที่นี่มันท้องฟ้าจำลองหรือไงเนี่ย และพวกเก้าดาราก็โผล่มาอีกครั้ง ข้าไม่อยากสู้กับพวกเจ้าหรอกนะ แต่ในเมื่อร้นหาที่ข้าก็จัดให้ แล้วเราก็ได้เจอกับจินซองหยวน เจ้าเป็นใคร เราแสดงป้ายหยกที่ได้จากเหวยเซาเทียน เพื่อยืนยันว่าเรามาช่วยเขา พวกเก้าดารากำลังบุกเข้ามา ท่านควรรีบไปจากที่นี่ ไม่ข้ายังไปไม่ได้ ข้าต้องทำลายดาวครามวิบัติ มันสำคัญขนาดที่ท่านต้องยอมสละชีวิตเจ้าหรือ บอกไปเจ้าก็คงไม่เข้าใจ ท่านอาจารย์สละชีพต้านพวกมัน เพื่อให้ข้าหนีรอดมาได้ ท่านได้ฝากฝังผนึกวิปโยค4ชิ้นนี้ให้ข้า เมื่อเปิดผนึกชิ้นแรกออกดู ข้าถึงได้รู้ที่ตั้งของวิหารจักรานี้ ข้าต้องทำภารกิจที่ท่านอาจารย์ฝากฝังให้สำเร็จ แต่ข้าคงไม่ไหวแล้ว เจ้าช่วยเหลือข้าได้ไหม รับผนึก3ชิ้นนี้ไป เราจึงเปิดอ่านผนึกคำทำนาย เขียนไว้ว่า ดาวสิ้นแสงมุ่งสู่วิหารจักรา สามสัตว์เทพคืนไข่มุกแห่งชีวา ดาราหวนหมุนวน วิหารจักราก็คือสถานที่แห่งนี้ เจ้าจงเปิดทางลับทั้งสามเพื่อนำไข่มุกวิญญาณทั้ง3เม็ดมารวมกัน ก็จะสามารถยับยั้งดาวครามวิบัติ เราจะได้รหัสหมุนเปิดทางลับทั้ง3อัน เริ่มจากประตูเสือขาว ให้กดแท่นตรงกลางห้อง แล้วหมุนให้รูปปั้นเสือมาอยู่ตรงหน้า ถ้าไม่รู้ว่าอันไหนก็หมุนไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวพอตรงปุ๊บมันจะล็อกให้เอง ตอนนี้ประตูเสือขาวเปิดออกแล้ว เข้าไปกันเลยครับ ในห้องนี้มีวงกลมดวงดาวอยู่กลางห้อง ให้กดสำรวจที่แท่น แล้วก็หมุนจนได้แบบนี้นะครับ ดูเหมือนว่าจิตของเราจะหลุดเข้าไปในภาพอดีต เป็นเหตุการณ์ของหนุ่มน้อยชื่ออาหยวน และบิดากำลังโดนพวกโจรทำร้าย อาหยวนกอดร่างบิดาที่ใกล้สิ้นใจ พลางตวาดไล่พวกโจร เจ้าพวกชั่ว ไสหัวไปซะ <laughs> ครั้งนั้นพ่อข้าอุตส่าห์ไว้ชีวิตพวกเจ้า แต่เจ้ากลับมาทำร้ายพวกเราแบบนี้ <laughs> แล้วไง ตอนนี้ไม่มีแรงแม้แต่จะจับกระบี่ด้วยซ้ำยังจะปากดี ถ้าจะแค้นก็แค้นความโง่ของพ่อเจ้าเถอะที่ไม่ฆ่าข้าตั้งแต่ตอนนั้น <laughs> แล้วเสียงปีศาจก็ดังก้องในหัว
อาหยวน เจ้าแค้นใจหรือไม่ที่ไว้ชีวิตพวกมันในครั้งนั้น
อันนี้ผมก็ยังงงๆว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกเลยนะครับ จากนั้นเราก็กลับมาได้สติ พร้อมกับไข่มุกวิญญาณเม็ดแรกอยู่ในมือ เราก็เอาไปให้จินซองหยวนแบบงงๆ จากนั้นเขาจะบอกให้เราเปิดประตูบานที่2ประตูเต่าดำ คราวนี้นอกจากหมุนเพดานแล้ว เราต้องหมุนพื้นให้ได้แบบนี้ด้วยถึงจะเปิดประตูได้ครับ เมื่อเข้าห้องมาก็หมุนพื้นดวงดาวแบบนี้ จิตของเราก็จะเข้าไปในอดีตของหนุ่มน้อยปริศนาอาหยวนอีกครั้ง คราวนี้ย้อนไปไกลกว่าเดิม ไปตอนที่พวกเขาเจอกับกลุ่มโจรเป็นครั้งแรก เราได้เห็นพวกโจรกำลังขอขมาร้องขอชีวิต ท่านจอมยุทธได้โปรดไว้ชีวิตพวกข้าด้วย ที่ทำไปเพราะแม่ข้าไม่ได้กินอะไรมา3 วันแล้ว ข้าสาบานหากท่านยอมไว้ชีวิต พวกข้าจะกลับใจเป็นคนดี ก็ได้ ข้าให้อภัย พวกเจ้าจงกลับไปดูแลแม่ของเจ้าให้ดีที่สุด ท่านพ่อ ทำไมท่านไว้ชีวิตพวกโจรโฉดชั่วนั่น ถ้าพวกมันไปปล้นคนอื่นอีกล่ะ การให้อภัยคนชั่วเท่ากับเปิดโอกาสให้พวกมันทำร้ายผู้บริสุทธิ์อีกไม่ใช่หรือไง แล้วเสียงปีศาจก็ดังก้องในหัว
เป็นคนดีระวังจะไม่มีที่อยู่ เจ้าจะเป็นคนชั่วเพื่อสังหารคนที่ชั่วกว่า หรือจะเป็นคนดีพร่ำเพรื่อ ปล่อยหมาป่ากลับไปฆ่าแกะ
จากนั้นเราก็ได้สติอีกครั้ง พร้อมกับไข่มุกวิญญาณเม็ดที่2เราก็รีบเอากลับไปให้จินซองหยวนทันที เดี๋ยวนะ ที่เราเห็นภาพอดีตนั่นเป็นเรื่องของเด็กน้อยชื่ออาหยวน ส่วนคนนี้ชื่อจินซองหยวน หรือว่าที่เราเห็นนั่นคืออดีตของคนคนนี้ เมื่อเราเอาไข่มุกวิญญาณเม็ดที่2มอบให้เขา เขาจะบอกให้เราใช้ผนึกอันที่3เพื่อเปิดประตูหงแดงแห่งความโกลาหล ให้หมุนเพดานมาตรงนี้ แล้วก็หมุนพื้นเอาสัญลักษณ์นี้มาตรงกัน จากนั้นเราก็วิ่งเข้าไปในห้อง แล้วก็หมุนพื้นดวงดาว แต่รอบนี้จะยากหน่อยครับ เพราะว่าตอนที่เราหมุนวงกลาง มันจะหมุนพื้นวงในไปด้วย และพอเราหมุนพื้นวงใน มันก็จะหมุนพื้นอื่นให้เคลื่อนไปอีก หลังจากหัวร้อนมาสักพักก็ทำสำเร็จครับ เราได้เห็นภาพอดีตของอาหยวน โป๊ะเชะ ชุดเหมือนกันเปียบ หนุ่มน้อยอาหยวนที่เราเห็นนั้นก็คือจินซองหยวนนั่นเอง ภาพที่เห็นตอนนี้เขากำลังจะสังหารโจรชั่วนั่น เสียงปีศาจในหัวกล่าวชื่นชม
เห็นไหม การฟาดฟันกระบี่นั้นไม่ยากเลย
เจ้าเป็นใครกัน
ถามมาได้ ข้าก็คือเจ้า
ไม่ ข้าไม่เชื่อ เจ้าเป็นปีศาจ
<laughs> ถ้าข้าไม่ใช่เจ้า แล้วข้าจะรู้ความคิดของเจ้าได้อย่างไร ท่านพ่อ การให้อภัยคนชั่ว เท่ากับเปิดโอกาสให้พวกมันทำร้ายผู้บริสุทธิ์อีกไม่ใช่หรือไง จำประโยคนี้ได้ไหม จะเป็นคนชั่วเพื่อสังหารคนที่ชั่วกว่า หรือจะเป็นคนดีพร่ำเพรื่อ ปล่อยหมาป่าไปฆ่าแกะ ตอนนั้นเจ้าเลือกแล้ว เจ้าเลือกแล้วจำได้หรือเปล่า แล้วเจ้าก็เห็นแล้วว่าการเป็นคนชั่วนั้นช่วยให้โลกสงบสุข ดาวครามวิบัติเอ๋ย จงเข่นฆ่า จงฟาดฟัน ล้างแค้นให้ท่านพ่อของเจ้าสิ ผดุงความยุติธรรมด้วยคมดาบ
เราสามารถเลือกปล่อยให้ซองหยวนปลิดชีพโจรหรือจะไว้ชีวิตโจร อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ จากนั้นเราก็จะฟื้นกลับมาได้สติ ให้รีบกลับไปหาเขา แต่ดูเหมือนจะไม่ทันการแล้วครับ
เจ้าเด็กน้อยผู้น่าสงสาร บาดแผลในวัยเยาว์ของเจ้าช่วยเปิดทางให้ข้ากลับสู่ภพภูมินี้ <laughs> ดูเหมือนเจ้าจะมาช้าไปก้าวหนึ่งนะ นทีแชนแนล ว่าแต่อะไรดลใจให้เจ้าตั้งชื่อประหลาดเช่นนี้
ตอนแรกข้าก็จะตั้งชื่อธรรมดาแหละ แต่ว่ามันไม่ผ่านไง ตอนนี้ดาวครามวิบัติเข้าครอบครองร่างของจินซองหยวนแล้ว เราต้องกำราบมันลงให้ได้ ข้าอยากปกป้องโลก ถ้าเจ้าปกป้องจิตวิญญาณตัวเองไม่ได้ แล้วเจ้าจะปกป้องผู้อื่นได้อย่างไร หากเจ้าประหัตประหารทุกชีวิตจนหมดก็ไม่เหลือโลกให้เจ้าปกป้องหรอกนะ คำพูดของเราทำให้เขาคิดได้ และดาวครามวิบัติก็ถูกผนึก ขอบคุณท่านจอมยุทธ บุญคุณนี้ข้าจะไม่ลืมเลย ข้าอยากตอบแทนท่าน ขอท่านจงนำสร้อยนี้ไปมอบให้กับผู้เฒ่าซันแห่งเมืองไคฟง เขาจะตอบแทนท่านอย่างงาม เราบอกเขาว่าจะช่วยปิดเรื่องนี้เป็นความลับ ในตอนนั้นเสียงปีศาจล่อหลอกให้ข้าเขลาเบาปัญญา ปล่อยสติไปกับโมหะโทสะอันเดือดดาล ท่านอาจารย์ของข้าประมุขพรรคเมคาเดียวดายเคยบอกไว้ ดาวครามวิบัติคงอยู่ด้วยความโศกาจาบัน ตอนนี้ข้าเข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้ว ความคิดสามารถจะลงโลกให้งดงาม หรือบันดาลให้วอดวายขึ้นอยู่กับการครองสติของเรา ข้าน้อยขอเวลาไปไตร่ตรองเรื่องราวต่างๆที่เพิ่งผ่านมา หากมีวาสนาเราคงได้พบกันอีก และแล้ว quest Unnatural Omen ก็จบลงครับ ปอลอถ้าใครอยากไปรับรางวัลจากผู้เฒ่าซันในเมืองไคฟง เขาอยู่ตรงนี้นะ
Halt! Only the governor passes here.
Don't be afraid. Use the side gates. East side gate for the coroner's office. West.
ขอขอบคุณสมาชิกที่ช่วยสนับสนุนกันมาตลอด คุณน้อยเซชทีวี คุณ MFG เหลงเกม และคุณเนียวฮัม และขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่าน ทำให้ผมสามารถทำคอนเทนต์ออกมาได้เรื่อยๆ ตอนนี้ช่องของเรามียอด Subscriber ถึง 10,000 แล้วครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ